Huawei นะครับท้าให้ผมลองทำลายโทรศัพท์เครื่องนี้ โทรศัพท์จอพับที่แข็งแกร่งที่สุด นี่ฮะ Huawei Mate X เจ็ด Unbox ให้ดูนะครับ โอ้โห นี่นะฮะ และอันนี้ที่ผมว้าวมากดู เดี๋ยวลองไปร้านมิชลินสามดาวนะครับว่ามันจะเป็นยังไง เชี่ยทำได้เหรอวะ ในกล่องนะครับ มีสายมีเคส มีอะแดปเตอร์ชาร์จให้ ผมเป็นคนหนึ่งนะที่นาฬิกาเนี่ย นี่คือตัวท็อปสุดนะ แล้วผมใส่บ่อยกว่า Apple Watch โทรศัพท์อันนึงเนี่ยที่ผมรักมากเลย เอาไปด้วยเกือบทุกที่นะครับ นี่คือ Mate เอ็กซ์ ที นะ ผมเองสีดำเวอร์ชันนี้ นี่คือ สาม จอตัวที่ท็อปสุดของค่าย และตัวนี้ที่น่าสนใจมันคือโทรศัพท์ สอง จอที่ดีที่สุดของ Huawei ที่เคยทำมา เขาให้มาทำลายนะ แต่ที่ผมค้นพบอะไรบางอย่างที่บอกตะกี้มันคือกล้องครับว้าวมากผมอยู่วงการกล้องถ่ายหนังโฆษณากล้องใหญ่ๆเต็มไปหมดเลยนะ ตัวนี้คือร้องแบบอุทานคำหยาบเลยเชี่ยทำได้เหรอวะ แล้วไม่ใช่แค่นั้นพี่ไก่เมฆเล่นกล้องคู่เชี่ยไปพร้อมๆกันเชี่ยเชี่ยขอบคุณ Huawei นะที่ทำตัวนี้ออกมา แล้วทำไม Huawei ต้องให้ผมมาลองทำลายตัวนี้ดูแอบเสียดายนะ Huawei บอกนะครับว่าตัวนี้เป็นโทรศัพท์จอพับที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกตัวหนึ่งเลย เดี๋ยวดูว่าจริงเปล่า อย่างแรกคือตัวนี้ก็มีเคสให้จากในกล่องเลย คือมันมีที่ปิดข้างๆ ปกติจอพับมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมตัวนี้เป็นตัวที่แบบมันดีดเห็นไหมโอกาสที่มันจะหลุดจากขอบไม่มีเลย เดี๋ยวจะเอารถไปทับจุ่มน้ำเดือด ปกติเนี่ยจอพับใครกล้าเอารถทับบ้าง ไม่ไม่พังได้ไหมขอใช้เองได้ไหมอะตัวนี้ครับก็เป็นดีไซน์ใหม่ นี่บางเท่ากับซัมซุงเลยนะ ตัวนี้เขาเรียกว่า Mate X เจ็ด เนี่ยมันคือ Time Space Gate มีสีแดง Nubira Red นะครับกับสีดำเลยทำมาจาก Vegan Leather นะ ผมชอบเคส Huawei มากอะเนี่ยดูดิฟังเสียง เรื่องโทรศัพท์พับได้เนี่ย Apple เพิ่งจะมาทำใช่ไหมแต่ Huawei อ่ะจริงๆแล้วถ้าใครรู้จักนะมันตั้งแต่ Mate เอ็กซ์ เอส สอง ที่โทรศัพท์พับด้านนอกนะฮะ Pocket สองเนี่ยผมก็เคยรีวิวนะ ถ้าจำไม่ผิด Pura X นะฮะ และไอ้สามทบเนี่ยเจ้าแรกในโลกปีกว่าๆแล้วที่ทำโทรศัพท์สามทบแบบนี้ และ Mate เอ็กซ์ หก เนี่ยก็คือรุ่นก่อนหน้านี้ จนมาถึงตัวนี้ Mate X เจ็ด เหมือนโลกเนี่ยจะไปสามทบใช่ไหมแต่สามทบมันก็ไม่ใช่สำหรับทุกคนราคาสูงด้วย และ pain point ของโทรศัพท์สองทบคืออะไรความคงทนครับจำได้รุ่นแรกๆที่ผมใช้โทรศัพท์พับได้มันจะมีความแบบเดี๋ยวมันพังปะวะเดี๋ยวลองหักดูได้ไหมเขาบอกอย่าหักใช่ไหมเดี๋ยวพี่ลองหักดูเนี่ยผมออกแรงมาได้แค่นี้ มันงอได้แค่นี้จริงๆฮะดูดิมันคือแข็งแรงมากเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ Huawei เขาเอาโทรศัพท์เขาเข้าเครื่อง ซี ที scan อันนี้เป็นภาพที่เจ๋งมากให้ดูนี่เดี๋ยวดูช็อต ซี ที scan นะนี่ภาพนี้นะฮะดูข้อต่อเข้าไปขยับหลายๆที่ขึ้นลงเห็นไหมฮะโอ้โหเพลินมากเลยอะขอบกับจอเนี่ยนะครับมันจะไม่มีการโดนกันเลย แล้วตัวเฟรมของมันเนี่ยมันคือ aviation grade aluminum middle frame ตัวนี้ที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นสาม layer นะมันก็แข็งแรงขึ้นแต่ที่ผมว่ามันเจ๋งที่สุดนี่หน้าจอตรงเนี้ยมันเป็นจอที่เขาเรียกว่า Kunlun Glass เทือกเขาคุนหลุนรู้จักว่าฮะแล้วถ้า Gorilla Glass กับ Kunlun Glass มาเจอกันอะ มันคือ Ultra Durable Crystal Armor Kunlun Glass ก็คือทนตกทน scratch ได้ดีขึ้นมากนะครับ
Drop เลยเหรอ
เออ โยนเลยจ้ะ โอ้โหไม่แตกหรอก
ไปเข้าขอบ ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร Kunlun Glass กับอีโต้ของผม พี่สับเบาไปปะเนี่ย มันไม่แตกแต่มันเป็นรอยนี่คือรอยที่ฟิล์มนะลองนาฬิกาดีกว่าเอา Huawei นาฬิกาเรือนละแสนมาขูดโทรศัพท์เหมือน Avenger เจอกันอะ
อเวนเจอร์รวมพลัง
นาฬิกาแข็งแกร่งจริง ขูดๆไปเนี่ยมีรอยบ้างนิดหน่อยเห็นปะคือจอพวกนี้มันติดฟิล์มอยู่ไงเรารู้กันอยู่แล้วว่าจอด้านนี้มันแข็งแรงกว่าด้านใน Huawei เขาใช้ลูกตุ้มลูกเหล็กใช่ไหมกลมๆสีเงินนะฮะ drop ใส่จอแล้วบอกไม่เป็นไรกระจอกนี่ เชี่ยเสียวว่าเสียวลูกเป็นรอย ลูกนี้ ห้าพัน ได้มั้ยคะเนี่ยบุบแล้วเนี่ยโทรศัพท์ไม่ค่อยแคร์หรอกครับตอนนี้ห่วงลูกนี้ทอมดิกสันของผมเดี๋ยวผมจะให้รถทับแล้ว record วิดีโออยู่ด้วยนะ ว่าน้ำหนักที่กดเนี่ยถ้าไม่แข็งแรงเอาไว้อยู่เนี่ยเวลาทับรถเนี่ยเขาบอกให้ทับตรงนี้นะ area นี้นะไม่ยอมครับเดี๋ยวผมจะไปทับกล้องเลยแต่ไม่ใช่แค่นั้นเดี๋ยวผมจะใช้รถถังด้วยนะครับ
รถถังเลยเหรอพี่
ก็ใส่ถังไปอันนึงในในรถ ไป test เลยดีกว่า โหเจ๋งว่ะก็กันน้ำได้สองเมตรนะครับเดี๋ยวผมจะจุ่มในนี้นะฮะจิ้มไม่ลงใช่ไหมเดี๋ยวลองเทนี่ดีกว่า Huawei สักแก้วไหมพี่ Cheers Hi Cheers ได้ ไอ พี ห้าสิบเก้า ด้วยมันคือการป้องกันน้ำแรงดันสูงความร้อนสูง High pressure high temperature water jet เนี่ยตัวนี้ป้องกันด้วยชีวิตจริงเราจะไปอะไรวะเล่นสงกรานต์เหรอแล้วเจอ water jet ไม่ใช่ปัญหาของผมที่เจอคือโทรศัพท์จอพับทุกรุ่นเนี่ยก่อนหน้านี้มันจะกันน้ำไม่ค่อยเก่งสามทบของผมเนี่ยเวลาไปอาบน้ำด้วยผมชอบไปดูคอนเทนต์ตอนที่อาบน้ำคราวนี้เวลามันโดนน้ำโดนอะไรเนี่ยมันจะเออฮะมันจะงงๆว่ามันมีอะไรจับอยู่จับจอไม่ค่อยได้แต่ตัวนี้มันมี wet touch support อาบน้ำหรือเปียกๆเนี่ยมันจะไม่เออฮะปกติเนี่ยถ้ามีน้ำหลายๆหยดอยู่บนจออย่างเงี้ยเออครับนี่เอาแอลกอฮอล์นะฮะฉีดเลย นี่อ่ะเออไหมนี่เปียกอยู่นะเปียกอยู่เห็นไหมฮะเปียกอยู่ Huawei ออกแบบตัวนี้มาให้คุณไม่ต้องถนอมเพราะว่าทนน้ำทนแรงดันทนฉีดทนความร้อนกันรถทับด้วยแต่ต้องพื้นเรียบนะถ้าพื้นไม่เรียบทับมันก็พังหมดเมืองนอกเนี่ยเขาก็เอาไป test โดนฝนนะครับเอาไปจุ่มใต้น้ำและ Huawei เองเนี่ยกว่าจะออกมาขายเราอย่างเขา test กันหนักหน่วงมากฮะนั้นเราเป็นผู้บริโภคเราเห็นแล้วดีใจเออว่ะเฮ้ยเขาไป test ไงมันดีตอนแรกผมไม่คิดว่าจะตื่นเต้นกับไอ้ตัวนี้เทคโนโลยีเรื่องกล้องของโทรศัพท์พอได้มันจะมีอะไรดีนักหนาเอาจริงแต่ตัวเนี้ยอย่างแรกเลยนะกล้องเขาเนี่ยนะห้าสิบล้านนะครับ เอช ดี อาร์ Camera เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าตัวนี้มันเจ๋งมากเจ๋งที่สุดตั้งแต่เคยเห็นเลยอะนี่ก็ห้าสิบล้าน telephoto ถ่าย macro แคบๆได้ตัวนี้ ultra wide สี่สิบล้านแต่ที่มันเจ๋งคือนี่ตัวจิ๋วเนี่ยมันเป็น True to Color Camera มันเป็นตัววัดแสงเลยนะว่าตัวนี้ที่ทำให้มันชนะ iPhone มากๆมันจะรู้เลยนะ iPhone มีปัญหาอะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังหนึ่งมันมีทั้งแบบตัวเลนส์จริงๆมันมีซอฟต์แวร์ด้วยมันทำให้ตัวนี้นะครับมี Dynamic Range คือ เอช ดี อาร์ เนี่ยสู้กล้อง RED ตัวละล้านได้ครับมัน Dynamic Range มัน สิบหกจุดห้า อี วี ถ้าเป็นมันคือ สิบเจ็ดจุดห้า อี วี เท่าก็เวอร์เลยนะนี่มันชนะด้วยคุณภาพมันสู้ RED ไม่ได้กล้อง RED เซนเซอร์ใหญ่กว่าเยอะด้วยเลนส์ cinema มันดีกว่าถ้าใครใช้ iPhone จะเห็นว่า Dynamic Range iPhone อ่ะมันสู้เจ้าอื่นไม่ได้ถ่ายแสงซับซ้อนถ่ายแบบนีออนนี่คือหน้าพังหมดเลย iPhone เขาก็พยายามพัฒนามานะแต่มันก็ยังไม่โอสำหรับผมแต่ถ้าคราวนี้กล้อง ดี เอส แอล อาร์ กับกล้อง iPhone เวลาเจอแสงที่ซับซ้อนเป็นอย่างนี้ฮะกล้อง iPhone เจอแสงที่แบบสีฟ้าสีแล้วพวกนั้นน่าจะเป็นอย่างนี้เลยอันนี้คือเรื่องจริงทุกคนเคยเจอประสบกันอยู่ไปงานวัดไม่ได้แหละเรียบร้อยถ่ายงานวัดพังหมดเลยแต่ตัวเนี้ย Huawei Mate X เจ็ด เนี่ยมันทำได้แล้วครับถ่ายออกมาให้ดูรูปสองรูปผู้หญิงคนนี้ถือมาอยู่ดูไม่ออกเลยใช่ไหมนี่คือจาก Huawei ครับแต่ถ้ารูปผู้ชายสามคนสองรูปเนี้ยซ้ายขวาคุณรู้ไหมว่ารูปไหน ดี เอส แอล อาร์ รูปซ้ายครับคุณภาพก็ดีกว่านิดนึงแต่นั่นคือเซ็นเซอร์ใหญ่ไงแต่อันเนี้ย Huawei ทำได้ดีม มากๆในขณะที่ iPhone เป็นอย่างนี้ฮะเราไม่อยากจะว่า iPhone เยอะนะ แต่ iPhone เป็นอย่างนี้จริงปัญหาของเขาคือทำไมยังทำไม่ได้วะงงเหมือนกัน และที่ผมบอกไงถ้าไปถ่ายที่มันแบบแสงแตกต่างมีแสงย้อนแสงหรือมีพวกป้ายไฟพวกเนี้ย iPhone สิบเจ็ด Pro Max นะฮะกับตัวนี้นะ ให้ดูซิ iPhone สิบเจ็ด ก่อนถ่ายผู้หญิงมาเนี่ย background จะเป็นอย่างเงี้ยทุกคนเจอกันประจำเราไม่ได้ใส่ไข่นะ เราไม่ได้มั่ว ผมไปถ่ายงานอีเวนต์มาเนี่ยเจออย่างนี้ตลอด iPhone มันจะมีปัญหาครับที่จะจับหน้าจับแสงเนี่ยพวกป้ายไฟพวกนี้มันจะเวอร์เลยวิธีแก้ของผมเวลาใช้ iPhone ก็คือต้องกดให้มัน under exposure มากๆมืดมากๆ หน้าคนก็จะดำไปเลย แต่ของ Huawei นะ อันนี้ที่ผมว้าวมากดูเข้ามาปุ๊บนะฮะถ้าเจอพวกเนี้ยเห็นไหมมันเก็บ detail บนป้ายได้ และหน้าก็ไม่มืด ถ้าดูจาก สอง คลิปเนี้ยเห็นไหมครับ Huawei นะมันเก็บ detail ได้ แต่ต้องพูดจริงว่าถ้าเปรียบเทียบ สอง คลิปเนี้ย iPhone ถ่ายมาแบบ over exposure นิดนึงทำให้ป้ายมันอ่านไม่ค่อยชัดด้วย แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้า iPhone กดมาจะเห็นขึ้น แต่มันยังไงก็ไม่ดีเท่า Huawei ผมไปเห็นช่องหนึ่งช่องต่างประเทศเนี่ยเขาไป test ที่ฮ่องกงมาเขาเอาภาพนี้มาให้ดูนะครับนี่คือ low light มากๆนะเขาเอามาให้ดูนะครับว่า iPhone ก็ถ่ายได้ภาพก็โอเคอยู่พอเป็น Huawei เนี่ยเนื่องจาก High Dynamic Range ได้เนี่ยแสงไฟต่างๆที่มันแสงสีแดงเนี่ยปกติมันจะ burn นะถ้าดูภาพของ iPhone นะสีต่างๆของเมืองมันจะไม่เห็นเลย เพราะว่ามันจับมันพยายามจะเก็บตึกได้ไงพอเก็บตึกได้แสงมันก็จะเวอร์มันจะไม่เห็น color แต่พอดูของภาพของ Huawei เนี่ยเห็นไหมฮะดูป้ายนีออนต่างๆพวกนี้สีไฟมันจะเก็บได้หมดพอ High Dynamic Range ดีๆเนี่ยสีแดงมันเก็บได้ไงซึ่งอันนี้มันไม่ใช่เลนส์มันคือซอฟต์แวร์ล้วนๆเวลา High Dynamic Range อะย้อนแสง iPhone ทุกคนรู้ดีอยู่แล้ว มีภาพตัวอย่างให้ดูนะครับนั่งอยู่ในบ้านข้างนอกแสงสว่างกว่าปกติภาพพวกนี้จะไม่สวยแบบนี้ ภาพผู้ชายยืนอยู่เนี่ยปกติถ้าข้างนอกสว่างกว่าข้างในมืดกว่านะภาพจะไม่ได้แบบนี้ อันนี้ภาพมืด low light มากนะภาพพวกปราสาทดิสนีย์แลนด์อย่างเงี้ยมันจะเก็บเมฆได้ เอช ดี อาร์ เนี่ยคือใช้ไม่เป็นหรือใช้ผิดเนี่ยมันจะน่าเกลียดไปเลย แต่ตัวนี้ให้ดูนะภาพต่อนี้ปึ้ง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 ให้ดูแต่ละภาพเนี่ยมันเป็น professional quality ซึ่งก็เซอร์ไพรส์มากว่าทำได้นะ นี่ให้ดูนี่ผมเปิด True Color ให้ดูนี่ฮะถ่ายตัวเองก็ได้นี่สีมันตรงมากไอ้นี่เป็นตัวเซนเซอร์สีจะเปลี่ยนไหมหน้าผมปิดปุ๊บ สีเปลี่ยนต้องชมไอตัว True to Color Camera ครับ แม้ภาพมันมืดยังไงสีมันตรงค่อนข้างโอเค ดีมากผมชอบ คือถ้าถ่ายกล้วยมาให้ดูเนี่ยไม่มี True Tone อะบางค่าแสงเนี่ยจะเจอแบบกล้วยฟ้าฟ้ากล้วยเหลืองๆเนี่ยถ้าเราเปิดอะมันถ่ายกล้วยออกมาก็จะสีตรงนะฮะแอนดี้วอร์ฮอล happy แน่นอนอย่างนี้ Huawei iPhone สิบเจ็ด Pro Max ดูสีดิทำไมไม่น่าดูเลยครับพี่มังรูป insert รีวิวดึกๆนางแบบหมดนะฮะ คือถ่ายแสงเดียวกันเลยนะ ไม่ได้ใส่ไข่นะให้ดูฮะ ผมเอาหน้าผมไปถ่ายเองด้วยเนี่ยส่วนใหญ่กล้องเนี่ยเห็นปะถ้าเทียบดูนะ ให้ดูภาพผู้หญิงเนี่ยแสงซับซ้อนนะมันคุณจะถ่ายได้แบบนี้ Huawei ทำได้ไง หน้าฝรั่งมันเห็นไหมฮะ กับถ้าเป็นแบบ environment ที่แสงซับซ้อนหน่อยเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเจออย่างนี้พวกมือถือ คือหน้าพังๆหน้าช้ำๆเอาวิดีโออีกแบบหนึ่งที่มีพวกป้ายไฟพวกนี้นะเห็นปะถ้าเป็น Huawei ถ่ายก็จะเห็นไหมฮะดูผู้หญิง แต่ถ้าเป็นพวกโทรศัพท์ที่ High Dynamic Range ไม่เก่งมากเนี่ย มันก็จะมาดำๆมืดๆอย่างนี้ อ่ะเรามาพูดเรื่อง low light ดีกว่า คือถ้าแสงมันไม่แย่มากเนี่ยครับ ผมรู้สึกว่า iPhone กับไอตัว Huawei Mate X เจ็ด เนี่ย มันต่างกันคือมันใช้ซอฟต์แวร์ไง iPhone เนี่ย พยายามที่จะรักษา grain ไว้ แต่ Huawei มันคล้ายๆ denoise เดี๋ยวเราไปร้านมิชลิน สาม ดาวนะฮะ ไปถ่ายภาพกลางคืนดีกว่าร้านอาหารว่ามันจะเป็นยังไง ไปดูกัน เหมือนมัน auto denoise ให้ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็น่าจะชอบ แต่เวลาผมถ่ายภาพเนี่ย ถ้าใช้พวกกล้องฟิล์มกล้องขาวดำพวกเนี้ยชอบเห็น grain อยู่ แต่เวลาถ่ายภาพมือถือเนี่ยถ่ายบุคคล Huawei กินขาดครับ มันจะ denoise ให้ มันจบเลยหลังกล้องไม่ต้องมานั่งแบบโอเคเข้าโปรแกรมเข้าแอปอะไรต่างๆทำให้มัน denoise แต่มันคือซอฟต์แวร์ล้วนๆพอค่า F ค่าอะไรเนี่ยมันก็ไม่ต่างกันมาก เซนเซอร์ก็เล็กนิดนึง มันเลยดูดีกว่า เพราะ High Dynamic มันเหนือกว่า iPhone จริงตอนนี้ เลนส์ซูมเขาจริงปัน เจ็ด เอ็กซ์ นะครับ สิบ เอ็กซ์ ก็คือเป็นการ crop sensor เข้าไป มันก็คือภาพออกมาใช้ได้นะ ก็ประมาณนี้นะ ชอบหลายอย่างมาก ชอบที่เล่นตอนจอเปียกได้เพราะใช้ทุกคืนอยู่แล้วนะฮะ เคสไม่ให้เลยนะครับ ติดหน้าจอมาเรียบร้อย จอ Kunlun Glass นี่คืออึดโคตรๆรถทับก็ไม่เป็นไร โดนน้ำร้อนก็ไม่เป็นไร ถึกมากๆ เหมือนใช้แล้วไม่ต้องถนอมเท่าไหร่อ่ะ Huawei มาแนวนี้เลย หน้าจอด้านนอกความสว่าง สามพัน nit นะครับ หน้าจอหลักด้านใน สองพันห้าร้อย nit มีคำถามช้างๆอันหนึ่ง Elephant in the Room นะฮะว่าแล้วจะใช้พวก Google ได้ไหม ผมใช้มาตลอด หนึ่ง ปีที่ผ่านมาเลยกล้าพูดได้นะฮะว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ไม่เจอปัญหาเลย กับการใช้พวก Google ต่างๆ ใน Huawei smooth มาก โปรแกรมต่างๆ คือเข้า Huawei App Gallery นะครับโหลด Gbox มา WhatsApp Zoom เปิด สาม แอปพร้อมกันได้ ถ้าใช้สายชาร์จของเขาเนี่ย ชาร์จเต็มแค่ สี่สิบสอง นาทีฮะ บอลครึ่งหนึ่งไม่จบชาร์จเต็มแล้ว แต่ถ้ามีเวลาแค่ครึ่งชั่วโมง แบบดูซีรีส์ทีนึงก็ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แบตอึดครับ เอ ไอ ก็ทำได้โอเค ไม่ได้สุดยอดเรื่อง เอ ไอ แต่ทำได้ฮะ ลบของได้โชว์โชว์นะฮะและที่ผมชอบคือ เอ ไอ Best Expression คือถ่ายหน้าคนมา อย่างผมถ่ายหน้าน้องอลิสอย่างเงี้ยอลิสเขาทำหน้าบีบีใช่ไหมผมก็มีตัวให้เลือก มี เอ ไอ Gesture Control นะฮะนี่ชอบมาก ถ้าเป็นจอพับได้เนี่ยนี่คือตัวดีสุด Huawei สองจอ มันดีอย่างนี้นะฮะ ตัวนี้จริงๆก็เท่ากับพวก Samsung ตัวท็อป iPhone ตัวท็อปนะฮะ ก็อยู่ที่ หกหมื่น กว่าบาท สำหรับใครที่เล็งตัวนี้อยู่นะครับ เปิด pre-order ละวันที่ หกถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ครับ รายละเอียดทั้งหมดแปะใน description ให้ละ ตัวนี้อึดจริง Huawei ไม่ให้ทำลาย แต่ไม่วายผมโคตรชอบกล้องแม่งเลย สุดยอดมากครับตัวนี้ มันคือโทรศัพท์ สอง จอที่ดีที่สุดของ Huawei ที่เคยทำมา
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ subscribe ให้ด้วยนะคะ
สับไข่ด้วยครับ สับไข่